สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FairyTail กับผม Over and Over กันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากมีการอัปเดตใหม่มานะครับทำให้ผมมีอะไรเล่นอีกหลายอย่างเลยทีเดียว นี่มาดูในร้านค้าได้เลยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เข้ามาก็เป็น Lucy Aquarius นะครับ ซึ่งเป็นกล่องเนาะแล้วก็เป็นที่สุ่มใน Magic House นะครับ มาพร้อมยูกิโนะนะครับ จอมเวท S ที่โคตรโกงนะครับผม แล้วก็อันนี้มาครั้งแรกเลยทีเดียวนะครับ กล่องหนังสือ skill เบบี้นะครับ มันจะสุ่ม skill ต่างๆของเบบี้ทั้ง skill class skill พื้นฐานแล้วก็ status พื้นฐานนะครับ กล่องละ 50 เพชรนะครับ ผมกะว่าจะมาสุ่มอันนี้แหละสัก100กล่องนะ แต่เราจะมาดูเปอร์เซ็นต์การออกกันก่อนนะครับ ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์การออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ชื่อกล่องเนี่ย น่าจะ อันไหนวะ CMC โอเค น่าจะเป็นภาษาอังกฤษข้างล่างนี่สักอันแหละ เอาเป็นว่า อ่านไม่ออกนะครับผม <laughs> โอเค งั้นเราจะซื้อไปเปิดเลยแล้วกัน ช่างหัวโอกาสออกมันนะครับ ซื้อไปเลย100กล่อง 5,000 เพชร กดซื้อยืนยันบ้างเข้าไป100กล่องนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ หนังสือ skill เบบี้คลาสขึ้นเสียงของเราบ้างหรือเปล่านะ เปิดทีละ1กล่อง เราจะเปิด step เดิมนะครับ ทีละ1กล่อง10อันนะครับ แล้วก็ทีละ10กล่องรวดเดียวเลยนะ โอเค เปิดทีละ1กล่องก่อน10อันนะครับ ได้ของเล่นเด็กนะ ลูกอม ลุงมุ้งมิ้ง ได้แบบนะครับ ได้แบบเรียนเบบี้ จะมีโอกาสได้แบบเรียนเบบี้1ชิ้นนะครับ สุ่มด้วยนะ ไม่เอา ได้ silver เมื่อกี้ เหลือ10กล่องสุดท้ายนะครับ เราทำการเปิดแบบ ยก10กล่องเปิดปั้มเข้าไป ทีนี้เราได้มาทั้งหมดนะครับ จะเป็นกล่องของเล่นนะครับ เพิ่มค่าอารมณ์เบบี้เนาะ6กล่อง ลูกกวาดนะครับ เพิ่มค่าอารมณ์เบบี้นะครับ อีก40อันนะครับ แล้วก็หนังสือเรียนเบบี้นะครับ8นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือเรียน skill แบบติดตัวพื้นฐานของเบบี้เนาะ แล้วก็คริสตัลปลูกพังนี่ได้มา130นะครับ แล้วก็ของเล่นเบบี้เนาะ เพิ่มค่าอารมณ์เหมือนกัน40ชิ้น บัตรฝึกฝนพวกพ้องนะครับ 21 ชิ้น บัตรฝึกฝนพลังเวทตัวเองนะครับ 27 ชิ้น แล้วก็หนังสือ Baby Class นะครับ 5 ชิ้นเนาะ น้อยมากเลยทีเดียว เกลือไหมวะกูเนี่ย แล้วก็หนังสือเพิ่ม status Baby ทั่วไปเนาะ 2 นะครับ เราทำการเปิดกันนะครับ เริ่มจากนี่เลย หนังสือเรียน Baby นะครับ เปิดทีละชิ้นไปเลย Baby Def ข้างต้นนะครับ เพิ่ม Def นะ เปิดไปอีก เพิ่ม Strength นะครับ ขาย <laughs> เพิ่ม Int อ่ะ เก็บไว้ เพิ่ม Strength ผมไม่ได้ใช้นะครับ เพิ่ม Def กลาง เพิ่ม AGI กลาง เพิ่ม Def กลางอีกเล่มนะครับ เพิ่ม Vit กลางนะครับ เพิ่ม AGI กลางอีกเล่มหนึ่งนะครับ เราก็ได้มาใช้ได้อยู่นะ มีแต่ Strength เนี่ยที่ผมต้องการขายนะครับ เพราะผมไม่ใช้ Strength เนาะ โอเค มา Baby Class นะครับ พิทักษ์แสงชำระล้างนะครับ skill นี้ จะบอกก่อนนะครับ หนังสือ skill พวกนี้ต้องใช้ทั้งหมด 7 เล่มนะครับ ถึงจะสามารถใช้เป็น skill ได้เนาะ แสงชำระล้างนี่สามารถ ลบล้างเอฟเฟกต์ควบคุมนะครับ ล้างจับได้นะครับ ใครมี Baby สายเทพพิทักษ์นะครับ ใครมี Baby สายพิทักษ์นะครับ ห้ามพลาดนะครับ skill นี้แสงชำระล้างเนาะ skill ต่อไป เวทยานะครับ รักษาฉุกเฉิน skill ติดตัว ลดเป้าหมายของ skill น้ำยาแห่งชีวิต1คน อ๋อ ติดตัวนะครับ คือทำให้ฮิวน้อยลง1คน แต่ฮิวเพิ่มขึ้น 40% นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียอยู่เนาะ แล้วแต่คนจะใช้งานนะครับ อีกอันนึงก็เป็นของเวทยาเหมือนกันนะครับ คืนสภาพ ยามหัศจรรย์นะครับ คืนชีพเป้าหมายนะครับ หรือจะชำระการควบคุมก็ได้นะครับ เจ๋ง skill นี้ skill ต่อไป เวทยา ฮะ เวทอะไรวะ เวทฟื้นฟูนะครับ เพิ่ม heal คี 15% สุดยอด เสียงผมอะ นานพูดถึงก็มาเลยเห็นไหม เสียงมานะครับ เพิ่ม M damage 15% นะครับ ต้องใช้7เล่มนะในการเรียน <laughs> โอเค เราก็รอคนขายต่อไปนะครับ skill Baby ทั่วไปนะครับ เปิดมาเล่มแรกเนาะ อดกั้นนะครับ อ๋อ บล็อกเพิ่มขึ้น 30% เนาะ อีกอันนึง ปีศาจนะครับ เมื่อ Baby ถูกจัดการ ศัตรูจะไม่รับเอฟเฟกต์รักษา 100% นะ 3 turn ตัด heal 100% เลยเหรอ โหดจังวะ เดี๋ยวรอ Baby ตายก่อนนะ <laughs> โอเค ของเล่นเราเยอะมากเลยตอนนี้ ของเล่น Baby เยอะมาก คลิปต่อไปผมน่าจะทำมาเป็นคลิป Baby นะครับ ว่าผมยัดพวกนี้เข้าไปเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้เราก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ จากที่ผมเปิดมา 500 เพชรเนี่ย ถามว่าคุ้มไหม ผมก็ว่าผมน่าจะเกลือนะครับ ผมว่าผมน่าจะเกลือพอสมควรแหละที่ได้มาแค่นี้นะ ก็ตาม channel เรานะครับ เกลือ แต่ก็มีคลิปไม่เกลืออยู่นะ คลิปสุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยเท่ๆเนี่ยไม่เกลือนะครับ บอกเลยไม่เกลือนะ <laughs> โอเค งั้นเราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บาย